ไอ้นกทงดู
จ้าสวัสดีค่ะ สมาชิกปุ๋ยอินทรีย์ตราดอกพุทธชาติทุกท่านนะคะ วันนี้พี่น้อยก็มากับพี่ภาพนะคะ พี่ภาพของเรา <laughs> พี่ภาพสวัสดีจ้าพี่ภาพอย่าดุนักเลงเดี๋ยวลูกค้าตกใจ <laughs> นะคะ พี่ภาพนี่ขายปุ๋ยให้น้อยอยู่สิบกว่าปีแล้ว วันนี้ก็พามาส่งที่ลูกค้าก็เลยมีบุญเลยนะคะ น้องอุน้องอุ น้องอุนี่สั่งประจำ น้องน้องอุตสาจ๋าน้องอุตสาสวัสดีทุกคนหน่อยสาธุค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องน้องอุตสาบอกว่าเนี่ย ปุ๋ยปุ๋ยพี่นุ้ยนะคะ ปุ๋ยตาดอกพุทธชาตินี่ใส่ทุกอย่างค่ะ ใช้มานานนมแล้วด้วย ดูผักนะคะ น้องกำลังทำผักอยู่ค่ะ โอ้ผักบุ้งทำไมถึงงามอลังการขนาดนี้นะคะขาวสวยเลยค่ะ น้องบอกปลอดสารพิษ
อ่านเพื่อไหนก็ได้แต่เดี๋ยว เดี๋ยวมองเลยนี่
นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่น้องกำลังเตรียมผักจะส่งนะคะ นี่คือผักหมจ้ะ ผักหมผักบุ้งบัวบกจ้ะนะคะ สวยสวยค่ะ วันนี้มาลงปุ๋ยให้น้องอุตสาสิบกระสอบค่ะ กุ้ยช่ายก็ใส่นี่ คุณลุงคุณตา สวัสดีค่ะ คุณตาคุณป้าค่ะนี่ เราอยู่แบบบ้านๆนะคะ คุณพี่ขาสวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
นี่กำลังทำกุ้ยช่ายอยู่นะจ๊ะใส่ทุกอย่างค่ะที่นี่นะคะ โอ้นุกเขาแพ็คก็เป็นเป็นเข่งเข่งนุกกุ้ยช่ายหมดเลยเหรอคะ
กล้วยค่ะกล้วย
ไม่กล้วยค่ะ
กล้วยอ๋อกล้วยก็ใส่อะไรก็ใส่นี่นะคะ
กล้วย
สังเกตนะคะ สวนของน้องอุสา มีทุกอย่างเลยจ้ะ นี่ผักนะคะปลูกผักปลอดสารพิษขาย นี่คือฟักค่ะ ฟักก็ขึ้นร้านเลยนะคะ แถวท่าแซนี่ปุ๋ยของพี่นุ้ยปุ๋ยตาดอกพุทธชาตินี่ ดังค่ะ คนใช้เยอะ นะจ๊ะต้นไม้ทุกต้นก็จะสวยนะจ๊ะ นี่ สวนครัวจริงๆค่ะนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างเลยน้องอุตสาบอกนะจ๊ะ ค่ะ นะคะ วันนี้ก็มาลงปุ๋ย ลงปุ๋ยนะจ๊ะ มีคิวหลายคิว มีคิวทุกวันเลยค่ะ พี่นุ้ยก็จะส่ง หาลูกค้า ค่ะ น้องอุตสาขาพูดสักเสียคำหกคำสิบคำก็ว่ากันไป น้องอุตสาจ๋าใช้ปุ๋ยพี่นุ้ยแล้วประทับใจใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ใช้แล้วมีคุณภาพค่ะ ใช้อยู่นานแล้วค่ะ
โอ้ ใช้อยู่นานแล้ว โอ้ได้บุญล้นฟ้าเลยวันนี้เอาบุญมาฝากล้นฟ้าเลยเนี่ย
ค่ะ
พี่ภาพขายปุ๋ยเข้ามานั่งทำผักให้แล้ว ผู้ชำนาญในการทำผักค่ะ พี่ภาพก็มีทุกอย่างเลยเหมือนกันค่ะ ทั้งรับซื้อทั้งขายตอนนี้ไม่สบายเล็กน้อยก็เลย โอ้
น้อยไปไหนน่ะ
พี่ว่าบอกขายปุ๋ยเลยน้อยลงไปหน่อยเพราะไม่สบายค่ะ ทุกครั้งก็ได้ขายนะคะอย่างน้อยก็ช่วยเศรษฐกิจของทุกคนให้อยู่รอดได้ค่ะ
ไม่ให้ไปอย่าโดนไม่คงเสียง
ยุคโควิดนี้นะคะ อยู่กับการพอเพียง อยู่กับสิ่งปลอดสารพิษค่ะ
ห้าญาติน้ำเราไปน้ำที่ก่อนไปกับอยู่นั่นเลย
นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยยั่งยืนทุกภพทุกชาติทุกประการนะคะ ปุ๋ยดี รักแผ่นดิน รักพ่อหลวง
หายจริงแล้ว
รักโลกใบนี้ มีอากาศให้มนุษย์ได้หายใจทุกวันนี้ก็ขอให้โชคดีได้บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ทุกประการได้เถิด
จวดเลยจวดกันนั่น
สาธุค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
น้อยเอาโคนนู่น